ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 กองทุน B เอเชียลงทุนในเอเชียศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกกองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนอบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวยคุณภาพเต็มเต็มขวด
สำหรับพ่อแม่สำคัญที่สุดคืออนาคตของลูก ถ้าเราไม่คิดลงทุนต่อไปจะมีเงินส่งเขาเรียนไหม ตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะเริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้
เตรียมพร้อมเพื่อคนที่คุณรักกับกองทุนเปิดกรุงศรี Life Stage Plus ที่มีการจัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะกับแต่ละช่วงวัย เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามโปรโมชั่นขอรับหนังสือชี้ชวนโทร 026575757 และธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลที่สำคัญของกองทุนให้เข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
11:33 น.นะคะวันนี้วันจันทร์ที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 นะคะอยู่กับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดีแล้วก็พี่โก้คุณรัชพลเหล่าวณิชอยู่ในสายกัน2คนเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะพี่โก้ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ดูท่าจะใกล้ๆจะ Black Monday เหมือนกันนะ ผลพวงจากกรณีกรีซเนี่ยนะฮะเราไปดูตลาดเงินตลาดทุนโลกปั่นป่วนวุ่นวายตั้งแต่คืนวันอาทิตย์แล้วนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าเกรซเขา
เป็นไงกันบ้างฮะเปิดตลาดมา
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ ได้ยินไหมคะพี่โก้คะ
เชิญ ได้ยินครับเปิดตลาดมาทางฝั่งเอเชียนี่ก็โดนแรงกระแทกก่อนนะเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเราเปิดตลาดก่อนเพื่อนบ้านลงไปหนักทีเดียวนะคะตลาดหุ้นในภูมิภาคก็ย่อตัวลงไปอย่างย่อตัวหนักสุดในวันนี้ เห็นจะเป็นตลาดหุ้นจีนนะคะลงไปแล้วประมาณ 3.3% ด้วยกันนะคะแต่ค่าเฉลี่ยก็ประมาณ 2% ค่ะอย่างนิกเกอิก็ไปลงไป 2.15% ทางด้านของ ออสเตรเลียนะคะลงไป 2.19% ฮั่งเส็งฮ่องกงก็ย่อตัวลงไปประมาณสัก 2.68% เรียกได้ว่า ปรับตัวลงกันทั่วหน้าแต่หุ้นไทยลงน้อยกว่าเพื่อนบ้านนะคะล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,503.05 ลงไปประมาณ
ครับ
15 จุดนะคะหรือว่า 1% นะคะมูลค่าการซื้อขายก็อยู่ที่ 12,800 ล้านบาท ส่วน5อันดับหลักทรัพย์ก็ยังคงมีวอลุ่มหนาแน่นเหมือนเดิมนะคะ ทั้ง Tasco AOT ปตท TPI โพลีนนะคะ แล้วก็ย่อตัวลงไปกันทั่วหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้พูดเรื่องกรีซกับ จีนสักนิดนึงกันนะครับส่วนเรื่องที่ความจริงจะคุยเรื่องเกี่ยวกับการเงินแต่ผมว่าตอนนี้ไอ้ภาวะตลาดเงินตลาดทุนที่มันปั่นป่วนนี้น่าวิเคราะห์กันสักนิดหนึ่งก็เพิ่มเติมก่อนปิดเบรกสักนิดนึงเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนี่ลงไป
จีน ดีค่ะ ได้เลย
3.75 นะอยู่ 4,035.48 A share ก็ลง 3.75% กัน 4,227 ฮั่งเส็งลงไป 2.49% นะ 25,909.73 นิเคอิ ลงไป 2.04% 2282.90 แล้วก็ค่าเงินก็เป็นธรรมชาตินะกรณีกรีซเกิดขึ้นก็ทำให้ยูโรอ่อนค่าตอนนี้ก็อยู่
ค่ะ
1.1020 ต่อดอลลาร์นะฮะแล้วก็ สถานการณ์น้ำมันในเม็กซ์นี่ 58.75 นะฮะแล้วก็เบรนท์ 62.45 ราคาทองคำ อยู่ 1,182.02 นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราปิดเบรกแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องกรีซและอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้ฟังสักนิดกันเนาะ
ได้ค่ะสักครู่เดียวค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 กองทุน B เอเชียลงทุนในเอเชียศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกกองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนอบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวยคุณภาพเต็มขวด
พี่คะว่ากันว่า B Care ของกองทุนบัวหลวงลงทุนในหุ้นกลุ่ม Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้
ใช่ครับ เพราะ B-Care เป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นกลุ่ม Global Healthcare ที่คาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตอย่างน่าสนใจได้แก่มากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนประชากรโลก เต็มใจจ่ายมากขึ้นกับความต้องการดูแลสุขภาพที่มากกว่าของคนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เติมเต็มมากขึ้นด้วยการผลิตยาและบริการทางการแพทย์ที่มากขึ้น เพื่อตอบความต้องการใหม่ๆที่เพิ่มขึ้น ปัจจัยข้างต้นนี้แหละที่ทำให้หุ้นกลุ่ม Global Healthcare เป็น super sector ที่น่าลงทุนของทศวรรษนี้ และที่สำคัญนะ โอกาสการลงทุนมากขึ้นกับกองทุน Wellington Global Healthcare Equity Portfolio บริหารโดย Wellington ผู้บริหารกองทุนระดับโลก และเป็นผู้คัดสรรหุ้น Healthcare จากทุกภูมิภาคของโลกเพื่อลงทุน สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 2674 6488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
กลับมาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องของกรีซค่ะ
ครับ
ประเด็นหลักเลยที่ส่งผลต่อภาพรวมการลงทุนในช่วงนี้พี่ก็มีเรื่องมาอัปเดตให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
อืม ก็คือถ้าเราติดตามสถานการณ์มาเนี่ยความจริงเมื่อตอนเราสักกลางสัปดาห์การเจรจาระหว่างเจ้าหนี้
อืม
IMF ECB อะไรก็ดีกับกรีซเนี่ยก็ดูเหมือน ทางอิตาทาซิปราสนี่ก็ทำท่าจะยอมอ่อนข้อให้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันพลิกผันเอาช่วงสุดสัปดาห์ซึ่งจู่ๆเนี่ยซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
political will คือในแง่ของการเมืองของกรีซแหละ
อืม
คือไอ้ตัวทาซิปราสเองเนี่ยมันคงมองว่าถ้าเกิดยอมอ่อนข้อให้กับทางเจ้าหนี้ตามเงื่อนไขที่เขาเรียกร้องเช่น ปรับลดสวัสดิการตัดงบประมาณด้าน pension fund ขึ้น tax อะไรพวกนี้นะฮะ มันก็จะเสียคะแนนนิยมทางการเมืองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ด้วยความที่แบบ ก็หาเสียงมาว่าจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ ก็เลยไป อุตริเอาเข้าสภาบอกว่า จะทำประชามติวันที่ 5 กรกฎาคม
ประชามติ อืม
คือทำ referendum เลยซึ่งถ้าเรามองกันในแง่ในข้อเท็จจริงนะคุณเฟิร์น เวลาจะทำประชามติเนี่ยทำภายใน5 วันไม่ทางทำได้
ค่ะ
ลองนึกสภาพความเป็นจริงอย่างบ้านเราเนี่ยทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญนี้ก็ต้องมีกกต.มาทำ
ใช
บัตรว่าจะเขียนว่าอะไรอ่ะจะให้เขาทำประชามติ
่
ถามเขาอะไร yes no อะไร
อือหือ
ใช่ไหมฮะซึ่งมันขั้นตอนที่อยู่ๆออกมาบอกประกาศจะทำประชามตินี้จริงๆมันคือ เป็นการถ้าในทัศนะผมเนี่ยมันกึ่งๆแบล็กเมย์เจ้าหนี้ ว่าเฮ้ยฉันจะกลับไปทำประชามติก่อนนะแล้วก็จะยืดไอ้เส้นตาย30
อืม
มิถุนาออกไป
อือหือ
แต่นี้ไอ้ทางฝั่งเจ้าหนี้ทั้ง IMF นี่ออกตัวก่อนเพื่อนเลยอะคือบอกไม่ยอมอะยังไงก็
อืม
deadline คือ deadline 30 มิถุนา
ค่ะ
ECB เองนี่ยังทำท่าจะเนื่องจากก็ไม่ค่อยอยากให้กรีซออกไปจาก ยูโรเพราะว่าเกรงว่ามันจะส่งผลกระทบ
ยูโรโซน
เป็น domino effect แล้วมันกระทบมาถึงตลาดเงินตลาดทุนยูโรใช่ไหม ก็พยายามจะผ่อนปรนอยู่พอสมควรแล้วก็ตัวแองเกลา แมร์เคิลเองถึงขนาด ตอนคืนวันอาทิตย์นี่โทรไปคุยกับโอบามาเลยเพราะโอบามาก็กลุ้มใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีปัญหาที่กรีซนี่มันจะยุ่งก็คล้ายๆพยายามจะหว่านล้อมให้เมอร์เคิลหา solution ให้ได้เพื่อที่จะ ผ่อนปรนให้กรีซว่างั้น
ค่ะ
ไอ้รัฐมนตรีคลังสหรัฐไอ้จาคอบเจลุยนี่ถึงขนาดโทรหาไอ้ทาซิปลาสบอกว่าเฮ้ยพยายามหาทางออกเถอะ หาทางแก้วิกฤตกันให้ได้แต่ก็ไม่ยอมผลสุดท้ายก็อย่างที่เราทราบก็คือ ประกาศทำประชามติทีนี้30มันคือ deadline คือวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่จ่ายหนี้
ค่ะ
1,700 ล้านยูโรนี่ก็คือ default แล้ว
ถูกต้อง
ในทางเทคนิค ก็กลัวว่าถ้าเกิด
อือฮึ
default ปุ๊บสิ่งที่จะตามมาก็คือเงินทุนมันจะไหลออก แล้วก็ค่าเงินก็จะตกโหระทึกไปหมดในประเทศกรีซก็เลยประกาศเมื่อคืน ว่า คุม capital control คุมเงินไหลออกแล้วก็ประกาศปิดแบงก์7วันเลย
ค่ะ
รอทำประชามติ
ให้เปิดวันที่ 7 กรกฎาคม
วันที่ 5 ก่อนว่าจะออกมาอีท่าไหนนะ
อืม
สภาพการตอนนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศกรีซก็คือมันก็จะเกิดสถานการณ์ที่แบบโกลาหลละนะ ไอ้ bank run เนี่ยคงไม่ run แล้วเพราะมันถอนไม่ได้เพราะ
ค่ะไปแล้ว
เดิมเนี่ยยังให้ถอนได้นี่ก็เงินไหลออกไปมหาศาลเลยตอนนี้บอกปิดแบงก์เลย
ใช่
แล้วก็ให้ถอน
อือฮึ
ATM ได้รู้สึกจะ60ยูโรต่อคนมั้ง
ต่อวัน
ต่อวันนะก็คือก็มีเงินเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงกันต่อไปในภายภาคหน้าไปถึงวันที่5เนี่ย
อืม
มันมีบลูมเบิร์กในเขาวิเคราะห์ว่าคนกรีซเองเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าไปถึงขั้นทำประชามติจริงๆเนี่ย บอกคนกรีซ2 ใน 3ยังอยากอยู่ใน EU นะคุณเปิด
อืมถูกต้องส่วนใหญ่
แล้ว 57.5% บอกว่าควรถอย ก็คือหมายถึงว่าควรจะยอม
อืม
กลับเป็น เด็กดีอ่ะ
รัดเข็มขัด
เพื่อให้อยู่ในยูโรต่อเพราะว่ากรีซเองก็มองหมายถึงคนประชาชนกรีซเองก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราหลุดออกมาจากยูโรนี่เราวินาศแน่
อืม ค่ะ
ก็ไม่ค่อยอยากจะออกเท่าไหร่นั้นมันน่าสนใจว่าประชามติมันจะออกมาในรูปไหน ถ้าสมมุติว่าประชามติส่วนใหญ่บอกว่าเอ้ายอมเพื่อผ่อนปลนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออีตาทาซิปลาสต้องลาออก
อืม อืม
เพราะตัวเองยืนยันว่า ไม่ยอมผ่อนปลนถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเมืองในกรีซก็จะกลับไปสู่สุญญากาศเหมือนสมัยก่อนหน้านี้
มีปัญหาอีก อือหือ
ช่วงที่มีปัญหากรีซใหม่ๆจำได้ไหมฮะโอ้โหวุ่นวายเลือกตั้งกันอยู่นานแล้วก็ต้องมีรัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะการมาเนี่ย มันจะกลับไปรูปแบบนั้นอีกอ่ะ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็การเมืองในกรีซก็จะยุ่งอีกพักใหญ่เพราะนั้นสถานการณ์จะกลับมาซ้ำรอยไอ้ยุคที่มีไอ้กรณีพิกอะจำได้ไหมที่มีโปรตุเกสมีอะไรนะไอซ์แลนด์มีกรีซที่
อ๋อ ไอร์แลนด์อิตาลีกรีซสเปน
ซึ่งสถานการณ์มันจะปั่นป่วนเป็นอันมากแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเขายังลุ้นกันอยู่ว่า ECB เนี่ยถึงแม้ว่ามัน default ไปแล้วก็จริงแต่ว่า ECB จะยอมปล่อยเงินกู้ฉุกเฉิน ที่เรียกว่า Emergency Liquidity Assistance หรือ ELA เนี่ย ให้เพื่อประคองต่อไปหรือเปล่า
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยกรีซไม่มีเงินแน่ๆนะฮะ แล้วอีกบางคนวิเคราะห์เป็นทฤษฎีสมคบคิดไปเลยว่าเฮ้ยเผลอๆกรีซอาจจะไปขอพึ่งรัสเซียหรือไปขอกู้ AIIB ของจีนเปล่าอะไรประมาณนั้น
จีน
ซึ่งโอ้ ตอนนี้จินตนาการกันไปใหญ่เลยอ่ะงั้น
มีหลาย scenario มากนะคะปกติมีแค่3เดี๋ยวนี้ไปถึง5ถึง6แล้ว
ทีนี้
แต่ว่าค่ะ
สถานการณ์อีกด้านหนึ่งที่ผมว่าก็น่าเป็นห่วงคือตลาดเงินตลาดทุนโลกตอนนี้มันจะสวิงสุดสวิงลิงโก้อิโตบัมมากเพราะว่า จีนเองลดดอกเบี้ยครั้งที่ 4ในรอบตั้งแต่พฤศจิกามาเนี่ยล่าสุดนี่ดอกเบี้ยเงินกู้ลง25สตางค์
อืม ค่ะ
นะเหลือ 4.85 นะ เงินฝากเหลือ 2% แล้ว
อืม
ซึ่ง ถามว่าทำไมต้องลดเขาบอกว่าเนื่องจากมันมีไอ้ฟองสบู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เราเคยพูดกันมาตั้งนานแล้วอาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ลงมาตลอด ก็เลย
3%
จีนเองก็กลัวฟองสบู่แตก ก็เลยผ่อนปลนมาตรการลดเงินสำรองแบงก์อะไรเนี่ยนะแล้วก็ลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเพื่อคล้ายๆกระตุ้นให้ไอ้ตลาดหุ้นมันยังไปต่อได้เพราะนั้นสถานการณ์จีนก็ยังดูไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ ใช่จริงมีข้อมูลที่น่าสนใจจาก CNBC ด้วยเดี๋ยว มาคุยกันช่วงหน้าดีกว่าเรื่องของจีนนะคะพี่โก้
ครับผมครับผม
ท่านผู้ฟังด้วยพักสักครู่เดียวค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สนับสนุนโดยบลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร 1725 กองทุน B เอเชีย ลงทุนในเอเชีย ศูนย์กลางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรี เรื่องเงินเรื่องง่าย ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน อบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน 026267777 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด
ธุรกิจนำเข้าส่งออกของผมนะ อยากโต go inter แต่ติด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 เรื่องเงินเนี่ยนะฮะ
ธุรกิจสะดุดหยุดเพราะการเงินติดขัด ต้องสินเชื่อ SME พาโตโกอินเตอร์คล่องตัวให้วงเงินหมุนเวียน 300% สูงสุด 50 ล้านบาท มั่นใจได้ด้วยคำแนะนำแบบรู้ลึกรู้จริง ทั้งอาเซียนและทั่วโลก สินเชื่อ SME พาโตโกอินเตอร์จากธนาคาร CIMB ไทย โทร 026267777
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาคุยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นที่ส่งผลต่อภาพการลงทุน เมื่อสักครู่พี่โก้เล่าให้ฟังถึงจีนไปแล้วว่าต้องน่าจับตาไม่แพ้กับเรื่องกรีซเลย CNBC เขาก็ออกบทวิเคราะห์เหมือนกันนะคะ โดยรอนอินซาน่าค่ะ
อืม
เขาบอกว่าจริงๆ ตอนนี้ทุกคนทั่วโลกต่างไปจับจ้องดูแต่สถานการณ์ในกรีซแล้วก็เกิดอาการแพนิคเหมือนกันนะคะแล้วก็มีคนน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่มีเลยที่จะสนใจเรื่องของจีนทั้งๆที่ตอนนี้จีนดูเหมือนจะน่ากลัวกว่าเขาย้อนกลับไปนะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นจีนติดลบไปแล้ว
อืม
13% นะคะจากที่วิ่งขึ้นมาได้กว่าเท่าตัวในช่วง
อืม
12 เดือนก่อนหน้านี้หรือถ้านับ year to date ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ขึ้นมาแล้ว
อืม
40% ด้วยกัน ดังนั้นคำถามก็คือสัปดาห์นี้และสัปดาห์ต่อๆไปนี่แหละจะพิสูจน์ว่าการที่ลงมันหนักที่สุดตั้งแต่ปี 2008 ของตลาดหุ้นจีนเนี่ยจะเป็นแค่การปรับฐานระยะสั้นหรือว่าจะกลายเป็น Big Issue นะคะที่นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยต้องคอยจับตาเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำได้นะคะจีนถูกคาดหมายว่าจะได้เข้าไปอยู่ใน MSCI World Index นะคะทำให้มีเงินเนี่ยหลั่งไหลเข้ามามหาศาลทีเดียวทั้งเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นแล้วก็ฮ่องกงแต่ก็ผิดหวังไปตามๆกันเขาก็เลยบอกว่าจริงๆมีนัยยะนะกับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพียงบางนัยยะแต่อาจจะมีหลายประเด็นด้วยซ้ำนะคะแม้ว่าการปกครองเนี่ยด้วยอำนาจของคนที่เป็นผู้นำของจีนเนี่ยนะคะจะคุมสถานการณ์ได้นะคะแต่ว่าเขาบอกแค่อยากย้อนกลับไปดูญี่ปุ่นในตอนนั้นเมื่อปี
อืม ครับ อืม
1989 นานมาแล้วนะคะตอนนู้นก่อนหน้านั้นใครก็บอกว่าโหตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเจ๋งเป้งมากเลยดีที่สุดแล้วก็เป็น rising star เลยนะคะดีกว่าตลาดหุ้นฝั่งตะวันตกอีกแต่แล้วนะคะก็ร่วงลงไปถึง
อืม
70% ด้วยกันแล้วก็ผ่านมากว่า 10 ปีแล้วก็ยังอยู่แค่ระดับประมาณ 50% ของ New High ตอนนั้นคือประมาณ 40,000 จุด เขาก็เลยไล่ให้ดูว่าไอ้นัยยะที่ว่าเนี่ยมันน่าจะมีประมาณ
อืม
2-3 ประเด็นด้วยกันหนึ่งก็คือภาคการผลิตของจีนที่ตัวเลขออกมาดูดีหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นมุมบวกเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะดูโอเวอร์ไปคือดูดีเกินจริงไป ส่วนความสามารถในการทั้งควบคุมแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่เคยทำได้ดีก่อนหน้านี้ดูเหมือนหลังๆจะเริ่มแผ่วลงดูจากมาตรการการเงินที่ออกมาเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็ผลไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อน
อืม อืม
นอกจากนี้เองค่าแรงขั้นต่ำนะคะที่เขาเนี่ยถือว่าได้เปรียบทางการแข่งขันเนี่ยตอนนี้ค่าแรงของจีนก็ไม่ถูกอีกต่อไป
อืม
ดังนั้นเขาก็เลยย้อนไปว่าตั้งแต่สถานการณ์ตลาดหุ้นญี่ปุ่น
ครับ
crisis 1989 .com crisis ปี 2000 แล้วก็ตัว
อืม
Hamburger crisis ปี 2007 เนี่ยนะคะ ถ้าย้อนกลับไปใน3 เหตุการณ์นั้น
อืม
ตอนนี้หุ้นจีนก็ถูกลากออกไปไกลคล้ายๆกับประเด็นในยุคปลาย 80 กับปลาย 90 ในช่วงนั้นเลย ซึ่งก็ต้อง
ครับ
ดูด้วยเพราะมีบัญชีที่เปิดใหม่อย่างที่เราคุยกันเนี่ยค่ะเขาบอกว่า CNBC รายงานว่าสัปดาห์ละ 1 ล้านบัญชีนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เทรดด้วยบัญชี
อืม
Margin บวกกับสินทรัพย์การลงทุนที่เป็นทางเลือกที่นอกเหนือจากหุ้นเนี่ยน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย คือถ้ามีเงินปุ๊บก็จะซื้อหุ้นซื้อหุ้นอย่างเดียวซื้อขายซื้อขาย
อืม คือผมว่าอันตรายของจีนตอนนี้คือผมว่ารัฐบาลกลางของจีนเองก็ถ้าดูอาการหรือแม้แต่ทางธนาคารกลางจีนเองเนี่ย
นะคะ
ก็รู้ว่าตอนนี้มันฟองสบู่มันเกิดขึ้นในตลาดหุ้นแต่ว่า
อืม
ปัญหาก็คือมันจะทำยังไงไม่ให้มัน
อืม
bubble burst เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไปเรื่อยๆก็แตกแน่ๆทีนี้ไอ้ครั้นจะให้แตกตอนนี้ก็กลัวว่ามันจะทำให้ไอ้การเศรษฐกิจตัวเองจะชะงักงันเพราะฉะนั้นไอ้มาตรการที่ธนาคารกลางจีนลดดอกเบี้ย
ใช่ อืม
3-4 รอบเนี่ยมันเหมือนว่าก็ยังพยายามประคองไอ้ฟองสบู่ในตลาดหุ้น
สถานการณ์อืม
ให้มันยังไปต่อซึ่งผมว่าอันนี้มันอันตราย
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าไอ้ตัวตลาดหุ้นมัน เซี่ยงไฮ้มันแครชขึ้นมาเนี่ยนะ มันก็มาเอฟเฟกต์มันจะคล้ายๆสมัยบ้านเราสมัยก่อน
ต้มยำกุ้งใช่ไหม
ถ้าเทียบกันมันเหมือนต้มยำกุ้งก็คือว่า
อืม
มันมีการกู้เงินมหาศาลเพื่อมาดอกเบี้ยถูกๆเพื่อมาลงในสินทรัพย์เสี่ยงคือหุ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็แต่นี้เวลามันแตกเนี่ยมันคือฟองสบู่อ่ะ เพราะนั้นมันจะ
อืม
crash ไปถึงรากหญ้าชนชั้นกลางแบงก์พวก trust อะไรต่างๆพวก shadow banking ในจีนนี่มันจะเกิดปัญหาคราวนี้มันจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึง
อืม
real sector แล้วมันก็จะส่งผลกระทบมาถึงไอ้ supply chain อย่างบ้านเราเนี่ยที่
ถูกต้อง
AEC ทั้งหลายเนี่ย
เพราะคู่ค้าหลักของเราตอนนี้ก็เป็นจีนด้วย
ซึ่งผม ใช่ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ไอ้แรงกระแทกสองเรื่องเนี่ยนะทั้งกรีซทั้งจีนเนี่ยอันตรายแล้ว เม็ดเงินเนี่ยตอนนี้ทุกเม็ดเงินมันจะวิ่งกลับไปที่อเมริกาเห็นชัดว่าดอลลาร์แข็งค่าเลย
ค่ะ
ใช่ไหมจากสถานการณ์ที่มันปั่นป่วนอยู่ตอนนี้เนี่ยเพราะนี้มัน ไม่เป็นผลดีกับ ตลาดหุ้นไทยเท่าไหร่นะถ้ามองในระยะสั้นระยะกลาง
ถูกต้องค่ะ
แล้ว มัน ดูแล้วมันหวาดเสียว
แต่ก็ไม่อยากให้แพนิคหรือว่าตื่นกลัวจนแบบเราไปคือเรา ย้อนกลับไปในพื้นฐานของการลงทุนเนี่ยเวลาเราลงทุนอะไรต้องมีเป้าหมายเวลาลงทุนระยะสั้นกลางยาว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เราเลือกสิ่งที่เรารู้แล้วเข้าใจกับมันแล้วว่ามันเป็นพื้นฐานที่ดีในการลงทุนหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยว่าจังหวะนี้อาจจะกลายเป็นโอกาสในวิกฤตด้วยซ้ำนะคะในการซื้อของดีราคาถูก
ก็ ผมโพสต์เล่นๆไปเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยผมบอกว่าปัจจัยลบด้านเศรษฐกิจทั่วตลาดทั้งในและนอกประเทศเปิดตลาดหุ้นพรุ่งนี้คงต้องร้องไห้หนักมาก
ค่ะ อ่า
ก็ปรากฏว่าคนก็มาแชร์เชอกันก็หลายคนก็มองในแง่ ลงทุนระยะยาวนะเขาบอกว่าก็ดีที่จะได้ซื้อของถูก
ค่ะ อืมถูกต้อง
ซึ่งผมว่าก็เข้าใจ
แต่ว่า ก็อย่าเพิ่งเทหมดหน้าตักเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเหตุการณ์นี้มันจะยาวถูกลากไปไกลแค่ไหนกรีซไม่น่าจบง่ายๆจีนเองก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นภาวะที่เรียกได้ว่าวิกฤตอย่างแท้จริงเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับอย่างที่พี่โกบอกว่า
มันออกอาการมันออกอากาศ
ถูกเลี้ยงอยู่ <laughs> ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ทำใจนิ่งๆว่างๆตั้งสติให้ว่างก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะคะ
คือยังดีนะที่ว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ดูไม่แพนิคนะ
ดีกว่า ใช่ใช่
เพราะว่าก็ยังอยู่เหนือ 1,500 ได้ใช่ไหมแต่ถ้าหลุด
ใช่ค่ะ
1,500 ไปก็ไปนู่นแล้ว 1,480 นู่นนะฮะ
อือหือคือลงมาย่อมาแตะ 1,495แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงตัวอยู่แถว 1,500 บวกลบเนี่ยแหละค่ะ อืม ค่ะก็
เอาก็เป็นกำลังใจให้นักลงทุนทั้งหลายนะครับสู้ต่อไป
<laughs> ใช่ค่ะ ถูกต้องมีสติหาความรู้ไว้เยอะๆนะคะถือเงินสดไว้แล้วก็รอช็อปของถูกกันแต่ว่าไม่ต้องรีบใจเย็นๆ พรุ่งนี้คุยกันใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ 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 ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
พี่คะว่ากันว่า B Care ของกองทุนบัวหลวง ลงทุนในหุ้นกลุ่ม Healthcare ซึ่งเป็น super sector ที่น่าลงทุนในทศวรรษนี้
ใช่ครับ เพราะ B-Care เป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นกลุ่ม Global Healthcare ที่คาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตอย่างน่าสนใจได้แก่มากขึ้นกับความต้องการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนประชากรโลก เต็มใจจ่ายมากขึ้น กับความต้องการดูแลสุขภาพที่มากกว่าของคนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เติมเต็มมากขึ้น ด้วยการผลิตยาและบริการทางการแพทย์ที่มากขึ้น เพื่อตอบความต้องการใหม่ๆที่เพิ่มขึ้น ปัจจัยข้างต้นนี้แหละที่ทำให้หุ้นกลุ่ม Global Healthcare เป็น super sector ที่น่าลงทุนของทศวรรษนี้ และที่สำคัญนะ โอกาสการลงทุนมากขึ้นกับกองทุน Wellington Global Healthcare Equity Portfolio บริหารโดย Wellington ผู้บริหารกองทุนระดับโลก และเป็นผู้คัดสรรหุ้น Healthcare จากทุกภูมิภาคของโลกเพื่อลงทุน สอบถามได้ที่ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
สำหรับพ่อแม่สำคัญที่สุดคืออนาคตของลูก ถ้าเราไม่คิดลงทุน ต่อไปจะมีเงินส่งเขาเรียนไหม ตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะเริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้
เตรียมพร้อมเพื่อคนที่คุณรักกับกองทุนเปิดกรุงศรี Life Stage Plus ที่มีการจัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะกับแต่ละช่วงวัย เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามโปรโมชั่นขอรับหนังสือชี้ชวนโทร 2657 5757 และธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลที่สำคัญของกองทุนให้เข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน